สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทานส้มตำใส่แมงดาค่ะเพื่อนๆ ตำส้มตำใส่แมงดา โอ้ยนี่ไม่มีหัว นี่ชัดเจน <laughs> หอมหอมอร่อย แล้วก็ได้ได้ก้อนบุญมาค่ะ ขอบคุณพี่ตุ๋ยนะจ๊ะ สำหรับแกงป่า วันนี้เรากินอะไรคะ มาจากวัดค่ะ แกงป่ามาจากวัด แกงป่าใส่ไก่ของพี่ตุ๋ยนะคะ เรามีข้าวสวยด้วย ข้าวเหนียวก็จะกิน โอ้แบนนอนไปเอาข้าวเหนียวให้แม่หน่อย อยู่ในแชร์น่ะ อยู่ในเก้าอี้อ่ะเดี๋ยวดี้เห็นแม่ก้อนเล็กๆอ่ะ
ฮะ
ไปเอาข้าวเหนียวให้แม่หน่อย ข้าวเหนียวที่แม่ อยู่ในแชร์ อยู่ในเก้าอี้ที่หนุ่ยในนั่นนะลูก
ข้าวเหนียว
ใช่ค่ะ พี่เขาห่อให้ค่ะ เขาบอกว่าแลกกับแมงดา ติดแมงดาแกไว้อยู่ พี่ตุ๋ยนี่แกจะทำอาหารได้แบบ แกเป็นลูกศิษย์วัดนะคะทุกคน แกจะทำอาหารได้แบบถึงพริกถึงเครื่องนะคะ สำหรับเป็นพวกแบบแกงป่านี่ยอมรับว่าแกทำอร่อย แล้วก็ราดหน้าก็ทำอร่อย <laughs> เดี๋ยวขอกินข้าวสวยก่อน แล้วค่อยกินส้มตำ ส้มตำจะเผ็ดๆนะคะ อืม วันนี้เช่นเคยครับผัก ผักขาวทองค่ะ ผักหลากหลายนะคะ เดี๋ยวต้องหาวิธีตั้งกล้องใหม่แล้วทุกคน ตั้งแบบนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เราต้องไปศึกษาก่อนนะคะ เดี๋ยวลองท้องมาก่อนอืม thank you นะลูก ขอบคุณนะครับ
ครับ
มื้อเย็นนะคะ อืม ชื่นใจ เดี๋ยวเจ้าของเจ้าถิ่นเขาจะมาแล้ว โต๊ะ โต๊ะสามี ปลาดุกทอดก็มีนะทุกคน กินกับส้มตำ สะเดา สะเดาวันนั้นล่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ ยังไม่บูด อืม สะเดากินกับส้มตำก็อร่อยเนาะ ไปทำก๋วยเตี๋ยว แล้วทีนี้มันเยอะ คนก็มาเยอะอยู่แต่ว่า อาหารเราเยอะกว่า มันเหลือ ก็ห่อมาฝากแฟน พี่เขาห่อให้ <laughs> ส่วนลูกชายก็แวะซื้อ ชีสเต็กมาให้เขาค่ะ เขาชอบอาหารฝรั่ง ลูก
Yes.
แม่อยากได้ทิชชู่อ่ะ
Then go get it.
<laughs> เอาแนปกินมาให้แม่หน่อยไปป่ะ
Then go get it. If you want it that bad, go get it.
Upset เลยนะ ได้ยินแบบเนี้ย upset เลยนะ ผู้ชายบ้านเนี้ย ชอบคนพูดเพราะ
I don't, I don't see it. Oh, it's right there. It's right there.
เอามาให้แม่หน่อย แล้วก็เขาเป็นคนขี้ใจอ่อน ชอบขี้อ้อน เฮ้ย ขอบคุณครับ อืม อร่อยอะ หอม หอมแมงดา จำน้ำ มันเผ็ด มาใหม่ๆเนาะ แต่งงานใหม่ๆอ่ะ สามีถามว่า ทำไมเธอกินแมงสาบอ่ะ <laughs> เธอกินน่ากลัวจัง ไม่รู้เรื่องรู้ราว <laughs> เหมือนเหรอทุกคน มันเหมือนตรงไหนอ่ะ <laughs> เหมือนไหมถ้ามีปีก <laughs> อันนี้หมดอายุละ อยากกินกระถิน ถินก็แก่แล้ว แก่แล้วอ่ะ ไปวัดตั้งแต่ เก้าโมง กลับมาบ้าน หกโมงครึ่ง ลูกถาม ทำไมแม่ไปนานจัง <laughs> เหมา เอาจริงเนาะ นานแล้วไม่ได้ทำ แต่ก็ทำนิดหน่อยนะวันเนี้ย ไม่ทำเต็มที่ก็หลายคนทำ กวาดวัดถูวัดทุกคน นึกอยากทำ จะพยายามทำเนาะ วันนี้ตั้งใจว่าจะไป ล้างจานนะ ดันเวียนหัว <coughs> เออ ขออภัยค่ะ เวียนหัว ความดันต่ำ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นไมเกรน นอนไม่ค่อยหลับ ปวด ปวดหัวข้างเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไร แก่แล้วเนาะ อืม โอ้ย อร่อยมาก